เราสองคนตัดสินใจที่จะสร้างบ้านใหม่กันค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกสไตล์บ้านหรือวัสดุแบบไหนดี ตราช้างพอจะมีคำแนะนำบ้างไหมครับ
ถ้าจะสร้างบ้านสักหลังการเลือกวัสดุสร้างบ้านให้เหมาะสมกับสไตล์ที่เราชอบก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ตราช้างเข้าใจที่สุดของคนในทุกสไตล์ จึงมีสไตล์บ้านที่นิยมมาแนะนำทั้งหมด หก แบบด้วยกันครับ จากสไตล์บ้านที่หลากหลาย ตราช้างจึงมีวัสดุสร้างบ้านที่ครบครันทุกจุด เพื่อตอบโจทย์ได้ทุกสไตล์ ตั้งแต่หลังคาจรดพื้น จากผนังจรดรั้วบ้าน เช่น บ้านสไตล์โมเดิร์นสามารถใช้หลังคาคอนกรีตรุ่นเพสทีจภายในตกแต่งด้วยไม้ตกแต่งผนังรุ่นโมดีนาและเลือกใช้ฝ้าสมาร์ทบอร์ดมา mix and match ได้อย่างลงตัว และพื้นที่รอบบ้านก็มีสินค้าแลนด์สเคปตราช้างมาให้เลือกใช้ได้หลากหลาย เพื่อให้บ้านบ่งบอกสไตล์คุณได้อย่างชัดเจน ตราช้างขั้นสุดแห่งความครบครันเพื่อสร้างบ้านสไตล์คุณ